สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสมปี Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ว่าจะพาไปเบิ่งหนังครับพี่น้องครับ หนังกลางแปลง แบบอยู่ใน กทม. ครับพี่น้องครับ ซึ่งผู้ว่าใหม่ของ กทม. เพิ่นจัดขึ้นครับพี่น้องครับ อยู่ลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ไป เดี๋ยวจะม่วนจะจั่งใดก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลย
ทางที่เราจะไปอะค่ะ
ครับ ระหว่างทางก็ขออนุญาตเอาบรรยากาศระหว่างนั่งรถเมล์มาฝากครับพี่น้องครับ สองฝั่งทางก็จะเป็นแบบเยาวราช เป็นแบบห้าง เป็นหยังก็ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ ไปครับ ซามฮอดหม่องหนังเพิ่นฉายเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่เบิ่งก็กดข้ามไปเลยครับพี่น้องครับ
ไม่ว่าแล้วไปจุดไหน
อ๋อเลิกพิธีเลย เราไปเก็บเอาผ้า โรงละครเฉลิมกรุง
นี่แหละครับพี่น้องครับ ย่างลัดป่าลัดทุ่งไปเบิ่งหนังคันแม่นบ้านเราก็ <laughs> ลัดป่าลัดทุ่งครับพี่น้องครับนี่ถือว่าเป็นกรุงเทพก็ จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับมีตึกมีหยังมีรถโอ้วุ่นวายครับพี่น้องครับไปย่างไปเรื่อยๆ ไกลเติบอยู่ครับพี่น้องครับเสาชิงช้าพู้นล่ะ จะถิ้มบรรยากาศ ระหว่างทางให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
มาแล้ว นี่ไปรถเมล์ด้วย
รถเมล์สาย12
เหรอ ไปไส
สิไปเบิ่งหนัง
ไปเบิ่งหนังพี่น้องไปเบิ่งหนัง หนังใหญ่หนังใหญ่ หนังใหญ่อยู่ลานคนเมือง
ย้อนยุคย้อนยุค
หนังย้อนยุคหนังกลางแปลง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งเขาขายข้าวโป่ง ขายน้ำแดง นั่นโล ครับเวลา ครับพี่น้องครับย่างลัดป่าลัดดงไป
2 มื้อนี่ได้แท้นี่ ไงก็ได้อยู่ได้เท่าเหรอ ก็สิไปเฮ็ดจัก2 เดือนก็สินะจะพ่อเนี่ยเงินพวก46,000 6สัก3 เดือนสิอดเอานะ
เอาวัดเขาปิดเนาะ
เขายังมันปิด เขาเปิดเป็นบางประตู
วัดใดนะ วัดสุทัศน์วราราม วัดสุทัศน์
เสาชิงช้า
หนัง มื้อนี้มื้อที่3พี่น้อง อยู่เสาชิงช้าบ่
อืม
เสาชิงช้า
ลานคนเมือง
ลานคนเมืองศาลาการ ประเรียน
<laughs> ศาลาว่าการ กรุงเทพ
เรียกว่าศาลาการประเรียน
โอ้
ศาลาว่าการกรุงเทพ หรือว่าลานคนเมือง เสาชิงช้าครับพี่น้องครับพี่พาไปเบิ่งหนัง
เสาการประเรียนมันเสาอยู่ในวัด <laughs> ศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียน ไป ใกล้จะฮอดแล้วใกล้จะฮอดแล้วเลี้ยวขวาไปนี่ก็แม่นแล้ว วัดสุทัศน์ครับพี่น้องบางมุมข้างหลัง
นี่แหละครับพี่น้องครับวัดวาทางกรุงเทพแบบเหลืองอร่ามงามตาเลยพี่น้องครับ เดี๋ยว คิดว่าจะเข้าไปสักการะไปเบิ่งจักคราวครับพี่น้องครับก่อนจะแวะไปเบิ่งหนังเนาะ วัดสุทัศน์เทพวรารามไปครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเด้อคือจั่งสีงามอยู่ หนังเพิ่นบ่ทันฉายง่ายดอกพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปวัดก่อน ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ หม้องเพิ่นจัดหนังกลางแปลงครับพี่น้องครับลานคนเมืองเสาชิงช้า ก่อนอื่นก็จะพาเข้าไปวัดก่อนพี่น้องครับไปเบิ่งวัดสุทัศน์ข้างในว่าจะ ไปกราบพระกราบหยังล่ะพี่น้องไปจักคราวเนาะ
ไปเลยด้วยกันเลยขอหน่อยไหม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัดพี่น้องวัดสุทัศน์ โอ้สวย
นี่แหละครับพี่น้องครับวัด สวยงามครับพี่น้องครับสมกับเป็นวัดในเมืองน่ะเนาะพี่น้องเนาะ วัดในกรุงเทพก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับพี่น้องครับเปิดไฟเหลืองตระหง่าน บ่คือวัดต่างจังหวัดเรามันคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งจักคราวครับพี่น้องจั่งไปเบิ่งหนังกัน
อยู่ไสนี่
วัดสุทัศน์วราราม
วัดสุทัศน์ครับพี่น้องครับติดอยู่เสาชิงช้า ก่อนจะไปเบิ่งหนังเฮาแวะวัด
และไหว้พระขอพร
ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ตก
เป็นจะเรียกว่าเป็นงานประจำปีของวัดก็ได้ ก็คือ ปีละหนึ่งครั้ง โดยปกติก็จะอยู่ในช่วงก่อนเข้าพรรษา ในราวประมาณครึ่งเดือนถึง1 เดือนแล้วแต่ ปีนั้นๆ
โอเคครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งหนังกัน กราบพระขอพรขอ คนเบิ่งคนติดตามสมปีกายร้อยกายพันเด้อพี่น้องเด้อฝากแหน่เด้อครับพี่น้องครับสมปี Channel ติดตามให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปเบิ่งหนังบาดเนี่ย
เสาชิงช้าครับพี่น้องครับ ฝนตกรินๆครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวม ตรงข้ามนี่ก็จะเป็น วัดสุทัศน์เนาะ
อืม
งามอีหลีแหม ไปข้ามไปเบิ่งหนังครับพี่น้อง ดูรถเนาะ ไปให้เลี้ยวซ้าย มาแล้วมันมาแล้ว ฝนตกครับพี่น้องครับ
บ่ได้ลอดข้างล่างแต่ทะลุ
รอดได้วะ เอาอะไรไหมของกิน นี่ครับพี่น้องครับโอ้ปลาหมึก ไก่ทอด
ครับบรรยากาศภายในก็เต็มไปด้วยของซื้อของขายครับพี่น้องครับคนก็หลายอยู่ บังเอิญเห็นสสครับพี่น้องครับป๋าวัน อยู่บำรุงเดี๋ยวจะขอไปถ่ายรูปนำเพิ่นจักบาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ป๋าวันใจถึงพึ่งได้เดี๋ยวจะ ถ่ายรูปแล้วก็ย่างชมบรรยากาศข้างในครับพี่น้องครับ
ป๋าวันครับป๋าวัน ถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่าย เดี๋ยวให้เราซื้อเสือก่อน เราซื้อของก่อน สิพาถ่ายรูปกับป้าวันครับ มันโดนกด ป้าวันครับพี่น้องครับสส ใจถึงพึ่งได้เธอบ่ไทยเหรอ 100เนาะ
ไปครับพี่น้องถ่ายรูปนำคนดังแล้วก็ย่างเบิ่งบริเวณงานกันต่อครับพี่น้องครับ
นี่ครับพี่น้องครับจอหนัง ฮอดแล้วฮอดแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับมีฮอดข้าวโป่ง ข้าวโป่งข้าวเกรียบจักเขาขายอยู่ไสย่างหาแล้วก็บ่เห็นครับพี่น้องครับ
อบอุ่นจริงๆครับวันนี้ ทุกท่านครับเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีครับหนังเริ่มหนังวันนี้ครับหนังกรุงเทพกลางแปลงของเราวันนี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วบรรยากาศของเราอบอุ่นทุกวันจริงๆอยากให้ทุกท่านตามกันไปในทุกที่เพราะว่า
ไปพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆงานครับพี่น้องครับมีของกินของขายหลายอยู่
ที่ผมเคยเรียกดี ส่วนจตุจักรสวนรถไฟเราก็จะมีจาก
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในโปรแกรมทางคลาสสิกในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะคะ ซึ่งได้รับรางวัลเมื่อประจำปี 2563 ค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของคนชื่อแพรนะคะหญิงม่ายลูกติด
ฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนตกคนก็ยังหลายคือเก่าอยู่
แต่ก็ครั้งนี้ถือโอกาสการย้อนวัยวันหลังนะครับวันวานเนอะที่เคยผ่านมาครับคุณครับ
ใช่ค่ะซึ่งสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะว่าไม่ได้มีแค่การฉายหนังอย่างเดียวเราก็ยังมีการสันทนาการเกี่ยวกับ ได้ลงทุนนะคะเราก็จะมีการพูดถึงต่อจากที่สามด้วยค่ะ
ใช่ครับในการเปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือการ
ครับพี่น้องครับ จากที่เห็นก็สังเกตได้ว่า คนกรุงเทพรู้สึกว่าจะ ยิ้มได้ครับพี่น้องครับ มีความสุข พาลูกเล็กเด็กแดง พาหมาออกมาย่างเล่นครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศ ในรอบ แบบ 7-8 ปีแล้วพี่น้องที่บ่มีบรรยากาศแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราเป็นคนอีสานเราก็ยังมักครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จักหน่อยเพิ่นก็ฉายหนัง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับใกล้จะฉายแล้วล่ะ
นะคะที่เรา
บางคนบอกว่าไม่อยากใช้เงินแล้วอยากพูดถึงอีกทีเดินถัดมาหน่อยครับโกแก่เขาแจกไปประมาณ4 รอบแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วโกแก่
ไทยนะครับยุคหลังสงครามโลก นะครับ แกถ่ายหนัง อะไรไว้เยอะแยะเลยนะครับที่เราเลือกมาให้ชมวันนี้2เรื่องนะครับ น่าจะถูกใจเรื่องแรกคือน้ำท่วมกรุงเทพปี 2485 นะครับ ก็เราจะเห็น
ของซื้อของขายหลายครับพี่น้อง
กรุงเทพนะครับเห็นหลายๆสถานที่เลยเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับเนี่ยแถวๆนี้ก็มีนะครับเยอะเลยตั้งแต่หัวลำโพงมาถึง อนุสาวรีย์ชัยมาถึงแถวนี้เลย แต่อยู่ในสภาพ
เห็นแล้วก็คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฉายหนังนำวัดบ้านเรา ของซื้อของขายก็จะหลายประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับ ขายตำบักหุ่ง ขายน้ำแดง ขายข้าวโป่ง แต่ว่าอยู่กรุงเทพมันก็แตกต่างออกไปครับพี่น้องครับ สมัยใหม่ล่ะ อ่ะ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ ติดตามเด้อ
500 กว่าๆเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งตากล้องแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ แกสร้างหนัง ถ่ายหนังแล้วก็สร้างหนังอยู่หลายเรื่องนะครับแพรดำในความสำคัญของมันคือภาพให้มันคมชัดขึ้นทำเสียงใหม่เราส่งไปที่เทศกาลเมืองคานนะครับ แพรดำก็ได้ฉายที่เทศกาลเมืองคานอีกเมื่อ2 ปีที่แล้วคือ2563เพราะฉะนั้นแพรดำเป็นหนังเรื่องเดียวหนังไทยเรื่องเดียวที่ได้ฉายทั้ง2เทศกาลใหญ่ในโลกเลยนะครับ คือเบอร์ลิน 2504 และคาน 2563 นะครับ เราเป็นหนัง film noir film noir คืออะไรมีเรื่องฆาตกรรมมีเรื่องการหักหลัง มีนักสืบนะครับมีการยอกย้อนซ่อนกลกัน
ครับพี่น้องครับแนว ไอ้เครื่องฉายหนังซุมื้อนี้ก็บ่คือแต่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแบบ ดิจิทัลเบิดแล้วครับพี่น้องครับ คล้ายๆโปรเจกเตอร์ล่ะครับพี่น้องครับบ่คือแบบ สมัยแต่ก่อนเนาะ มีฟิล์มหมุนอยู่เบิดคืนแบบมันม่วนอยู่ในหูแหมพี่น้องครับแต๊ดๆๆๆแล้วก็มีรอยแบบ ทีวีบ่ชัดน่ะครับพี่น้องครับ อะ ซุมื้อมันก็เป็นแบบเทคโนโลยีแบบใหม่ครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ
สาวหนุ่มยังไม่มาครับ
ครับพี่น้องครับหนังเริ่มฉายแล้วครับพี่น้องครับ จะเป็นการเว้าถึงกรุงเทพมหานครครับสมัยน้ำท่วมแบบ จนได้พายเรือพายหยังครับพี่น้องครับอ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับยาวไปครับมื้อนี้ครับ
ตรงนี้เรียกถนนหน้าพระลาน ตรงข้างวัดพระแก้ว มีเรือสัญจรมากมาย สวยงามถ่ายจาก โคนต้นมะขาม และก็ถ่ายจากในเรือจ้าง ที่ถนน พอจะสัญจรเดินไปมาได้ แต่ต้องระวังเมื่อรถขาวมาพาลูกคลื่นมาด้วย เรือจมได้ง่ายๆ นี่ถ่ายไปบนถนนเยาวราชไปทางสี่แยกวัดตึก ตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับ จะมีทั้งรถลากรถสามล้อ ผมอยู่บนรถรางหัวลำโพง ไปสามแยก รถเมล์เทศบาล ก็มาถึงอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ
อันนี้เป็นแบบนวดกดเส้นครับพี่น้องครับ จับเส้นจับหยังแบบฟรีครับพี่น้องครับบริการฟรี
เรือลำนี้คุณมนต์คนงานแห่งกระทรวงศึกษา คุณลุงตู่ใส่ชุดขาตรงซ้ายมือเจ้าหน้าที่สภา มีที่นั่งมาท่านโสโต เรือลำนี้ขาวเป็นแม่อยู่หาเงิน ที่เกิด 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 หน้า ผมถ่ายที่หลัง ผมถ่ายแค่นี้ รถรางผ่านมาถึงหน้าโลโก้ท่าเตียนมีผมและนอนวัดมองอยู่เบื้องหลัง คนขับรถรางจะโบกมือกับช่างภาพเป็นการอำลา
ผัดไทยนี่คือว่ามีคนเอามาบริจาคครับพี่น้องครับมีคนนำแบบ เหมามาแจกครับพี่น้องครับ คนก็เลยเข้าคิวหลายแหน่
กลุ่ม Beyond X นายเอกชัย ชัยนุวัฒน์ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Enjoy Book เบอร์แทรมเซียงเพียว บริษัทพร้อมมิตรโปรดักชั่นจำกัด บริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นจำกัด บริษัท Absolute NT จำกัด บริษัท GDH 559 Next คลองเตย I Dropper Film จอกจาฟิล์มเฟสติวัล Movie Copyright
หนังฉายแล้วครับพี่น้องครับ หนังเรื่องแพดำเอียงสักอย่างนี่ครับหนังโบราณหนังสมัยก่อน มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องครับมีมา2มื้อแล้ว มื้อแรก2499อันธพาลครองเมือง
อะไรเล่นลายนะเจ้าค่ะ มันไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ
ผู้สนับสนุนแล้วก็แฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่างในค่ำของคืนวันนี้นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ติดตามข่าวก็จะได้ทราบนะครับว่าท่านผู้ว่าเพื่อให้เข้าบรรยากาศ ก็จะให้นำโกโบริอังสุมารินนะครับไปฉายที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมและในค่ำคืนนั้นที่อยากจะเชิญชวนไปชมกันก็คือเราจะได้ชมการฉายในระบบฟิล์มนะครับในระบบฟิล์มซึ่ง
ครับพี่น้องครับ หนังก็ฉายแล้วล่ะ
บึงผัดไทย
ผัดไทย
ไฟทะลุ
ผัดไทยไฟทะลุ คนต่อแถวเป็นซ้ายเลยพี่น้อง เศร้าไหมครับยางหลายกันไหม ฝนตกอยู่แล้วเด้ ฝนลงเม็ด นี่ครับพี่น้องครับ หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ฝนตกลิ้นล่ะพี่น้องเอ้ย หาไล่กลับแล้วบัดนี้หนังเบิ่งบ่จบดอก ฝนลิ้นฝนลิ้น ครับพี่น้องครับอีกจะข้าวเดี๋ยวก็กลับละฝนตกลิ้นไหม ฝนลิ้นฝนลิ้น
ถ้าใจไปใจฉันละเมอ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ไปครับพี่น้องสิพาไปถ่ายรูปน้ำผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ไปเยี่ยม พูดถึงไหมไหน อ่ะ คนฉายหนังก็เสียใจแย่
เอเชียเข้าไปดิ หันมาหาพ่อดิ
คนไหนพ่อเนี่ยนี่คนถ่ายเหรอ
ครับ
โอเค แล้วจ้ะ เรื่องอะไรวะ
ยิง
เรื่องไงวะเนี่ย
เล่นแบบเนี้ย เฮ้ย
ใช่
โอ้ย
โอ้ท่านเก่งมากเลย ท่านเล่นเป็นด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับอาจารย์
อุ้ยนานด้วยนะ
เนี่ยเวอร์ไอ้หาได้แค่นี้ไม่ได้เก่งมาก
ไม่
เอาไปหาก่อนเดี๋ยวหาย
นี่ปกตินะคนดีดไม่เป็นเนี่ยโดนในมือ
ฝนตกครับพี่น้องครับฝนตกฝนตก จะเข้าก็จะกลับแล้วเนาะ ฝนตกเนาะ
ฝนตกค่ะ มีความบริการหนวด
ฝรั่งหลายนะ ไปพี่น้องครับกลับ เขาอยากกลับเด้อบันฝนตกลิ้นเหรอ เสือ ผลไม้ไหม
ไม่เอา ระวัง
เร็วเร็ว ไปไป วัดสุทัศน์วราราม โอเคครับพี่น้องครับ กลับแล้วเด้อฝนตกลิ้น พอกันไหมวันที่เท่าไหร่วะหัวลำโพง17เนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่หัวลำโพงสู่เบิ่งไหมครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศ งานกลางแปลงโกบุริโกบุริ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศของหนังกลางแปลงมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มีประชาชนมีผู้คนออกมาเบิ่งหนังเป็นจำนวนมากครับถึงแม้ฝนจะตกก็ช่าง แต่ก็ได้พ้อผู้ว่านำครับพี่น้องครับ แต่ก็มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะฝนตกรินเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายหนังที่เพิ่นฉายอยู่หม้องใหม่มาสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้อยๆนำแหน่พี่น้องครับ สมปี Channel เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ ขออำลาพาจากไปก่อน พ้อกันใหม่ EP หน้าสมปีหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สามอันเดือไหนลูกสามอันเดือ